สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนการสร้าง E-book จากไฟล์ PDF นะครับ ด้วยโปรแกรม Flip PDF Professional นะครับ ซึ่งในการสร้างไฟล์ PDF เนี่ยเราก็สามารถสร้างได้จากหลายโปรแกรมนะครับ และง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นสร้างจาก Microsoft Word หรือ Microsoft PowerPoint เป็นต้นนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับก็จะสร้างจาก PowerPoint นี่แหละครับ เป็น ตัวอย่างที่อธิบายได้ง่ายที่สุดนะครับ เมื่อเราออกแบบหน้าปกนะครับ ออกแบบเนื้อหาแต่ละหน้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการบันทึกงานส่งออกไฟล์จาก PowerPoint นี้ให้อยู่ในรูปแบบไฟล์ PDF นะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อได้เป็นไฟล์ PDF แล้วนะครับ เราก็จะนำไฟล์นี้เข้าไปสู่โปรแกรม Flip PDF Professional ต่อไปนะครับ ก็จะทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ไอคอนโปรแกรมจะมีหน้าตาลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกโปรแกรมเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา จากนั้นเราก็จะทำการนำเข้าไฟล์ PDF ของเรานะครับ โดยคลิกที่ปุ่ม Import PDF ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็กดปุ่ม Browse นะครับ ไปค้นหาไฟล์ของเรานะครับ เลือกไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Open ครับ แล้วก็กดปุ่ม Import Now เมื่อไฟล์ PDF ถูก Import เข้ามาในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดงตัวอย่างไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะทดสอบเปิด อีบุ๊กของเราโดยการคลิกที่ปุ่มนี้ครับ แต่ละหน้าก็จะแสดง เนื้อหาภายในให้เราดูนะครับ เป็นตัวอย่าง ครับ เมื่อเราได้งานครบแบบนี้แล้วต่อไปนะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งแก้ไขอะไรบ้างมาดูกันครับ อันดับแรกเลยเรื่องของเทมเพลตก็คือพื้นหลังหรือว่าปุ่มต่างๆนะครับ เราคลิกที่ตรงนี้ครับปุ่ม Classical นะครับ ก็จะมีตัวอย่างเทมเพลตให้เราเลือกนะครับ ว่าเราต้องการ พื้นหลังในลักษณะไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นหมวดหมู่คลาสสิกนะครับ แบบ float นะครับ ก็จะมี หลายตัวอย่างนะครับ ให้เลือก แบบ Neat นะครับ แล้วก็แบบ Street นะครับ ถ้าเราชอบตัวอย่างแบบไหนนะครับ เราก็คลิกลงไปแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะได้เทมเพลตนั้นมาใช้งานนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะตกแต่งแก้ไข แต่ละหน้านะครับ เราก็จะคลิกที่ Edit Page ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่าง Edit หรือหน้าต่างแก้ไขในแต่ละหน้านะครับ เราจะแก้ไขหน้าไหน เราก็ทำการเลือกนะครับไฟล์ฝั่งด้านซ้ายมือ ทีนี้นะครับในการแก้ไขนั้นนะครับ ก็จะมีเรื่องของทำลิงก์นะครับ การแทรกไฟล์ FLV นะครับ การเพิ่มรูปภาพเข้ามานะครับ คลิก1ครั้งนะครับ แล้วก็ทำการ วาดพื้นที่สี่เหลี่ยมลงไปเป็นเส้นประนะครับ ปล่อยเมาส์นะครับ จากนั้นนะครับก็มา select an image ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพนะครับ เข้ามาใน หน้านี้นะครับ ปรับขนาดตามที่เราต้องการนะครับ และเราก็สามารถที่จะนะครับเลือก action ให้กับรูปภาพนี้ได้นะครับ เช่นถ้าคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ สามารถที่จะให้ไปเปิดหน้าไหนก็ได้นะครับ หรือจะให้ลิงก์ไปเว็บไซต์ หรือที่อื่นๆ เช่นการไป play เสียง play slide show ตามที่เราต้องการได้นะครับ นอกจากนั้นก็มีการ add sound นะครับ เราสามารถใส่เสียงเข้ามาตรงนี้นะครับ คลิก1ครั้งแล้วก็ทำการวาดพื้นที่นะครับ ที่จะเล่นเสียงลงไป จากนั้นเราก็ไปคลิกที่ select sound นะครับ ไปนำเสียงที่เราต้องการเข้ามานะครับ อย่างนี้นะครับ สามารถทดสอบฟังเสียงตรงนี้ได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่านะครับ ถ้า จะให้นะครับ เล่นเสียง ตอนที่คลิกปุ่มนะครับ หรือว่าจะให้เสียงนี้หยุดตอนไหนตอนที่ออกจากหน้านี้ไปแล้วนะครับ ก็ให้เสียงหยุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากจะเพิ่มรูปเพิ่มเสียงแล้วนะครับ ก็สามารถเพิ่มไฟล์แฟลชนะครับ การเพิ่มปุ่มนะครับ เพิ่ม YouTube เพิ่มสำหรับการปริ้น ในหน้านั้นนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ Copy วางการลบนะครับ Object ที่เราสร้างเข้ามาในหน้านั้นนะครับ ถ้าเรานะครับทำการแก้ไขบันทึกใส่ข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการกดปุ่ม Save ตรงนี้นะครับ Save successfully แปลว่าบันทึกงานเรียบร้อยก็กดปุ่มโอเคนะครับ เมื่อทำการบันทึกเรียบร้อยเราก็กดออกจากการแก้ไขหน้านะครับ ก็กลับมาที่หน้าปกติแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะรันทดสอบนะครับ เปิด หน้าพอมาถึงหน้าที่ต้องการนะครับ เวลาเอาเมาส์ชี้ก็จะเป็นลักษณะ interactive นะครับ แล้วก็สามารถที่จะคลิก ฟังเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรานะครับทำการ แก้ไขตกแต่ง อีบุ๊กของเราจนครบทุกหน้าตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ convert to flipping book ตรงนี้นะครับ เพื่อจะนำ e-book ออกไปใช้งาน ซึ่งจะมี output ให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็นนำขึ้นบนเว็บไซต์แบบ HTML นะครับ หรือบีบอัดเป็นไฟล์ zip นะครับ หรือทำเป็น exe หรือทำเป็นแอปนะครับ ในที่นี้นะครับจะเลือกเป็นแบบ exe เพื่อนำไปใช้กับที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือก output นะครับ ว่าเราจะบันทึกไฟล์นี้ไว้ที่ไหนครับ กดปุ่มโอเคนะครับ ไฟล์ name ที่เราจะใช้ชื่ออะไรนะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่า e-book ครับ แล้วก็ caption นะครับ e-book จากนั้นก็กดปุ่ม convert ตรงนี้ได้ทันที เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเปิดดูนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บงาน และก็แสดงตัวอย่างไฟล์ที่ทำสำเร็จเรียบร้อยให้เราเห็น นะครับ นี่คือไฟล์ที่เราทำการ convert เป็น exe เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ไฟล์นี้นะครับ และก็นี่คือตัวอย่างนะครับ ไฟล์ pdf ที่แปลงเป็น e-book เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กด run ได้เลยนะครับ ทดสอบเสียงได้เลย จะเห็นว่า จะได้ภาพนะครับหรือ e-book ที่มีความคมชัดสวยงามนะครับ นี่คือการสร้าง e-book จากไฟล์ PDF ด้วยโปรแกรม Flip PDF Professional พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ